ค่ะวันนี้พี่คิดซี่นะคะก็จะมาให้ความรู้เรื่องการสืบพันธุ์ของพืชเนาะการสืบพันธุ์ของพืชนะคะก็จะแบ่งเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะอ่าแล้วก็การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะซึ่งการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยก็จะเกิดในพืชไร้ดอกพืชไม่มีดอกนะคะพวกพืชชั้นต่ำเนาะซึ่งแบ่งออกเป็นสี่อย่างนะคะก็มีการสร้างสปอร์สร้างสปอร์เนี่ยก็จะเกิดในพวกเฟิร์นพวกมอสนะคะซึ่งสปอร์เนี่ยมีลักษณะเป็นผงๆอยู่ภายในอับสปอร์นะคะเมื่ออับสปอร์แตกก็จะปลิวไปตกนะคะในที่ต่างๆนะคะเมื่ออยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะสปอร์ก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ต่อไปนะคะ ส่วนการแบ่งตัวเป็นส่วนต่างๆนะคะก็มักจะพบในตะไคร่น้ำนะคะแตกหน่อเนี่ยก็พบในยีสต์นะคะงอกใหม่นะคะก็พบในสาหร่ายค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพืชไร้ดอกพืชไม่มีดอกหรือพืชชั้นต่ำต่างๆนะคะมีมอสมีเฟิร์นมี liverwort นะคะหญ้าถอดปล้องนะคะช้องนางคลี่นะคะแล้วก็หวายทนอยนะคะ ส่วนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะของพืชมีดอกนะคะอ่า นะมันก็จะมีการถ่ายละอองเรณูนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนแรกเลยนะคะในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะซึ่งการถ่ายละอองเรณูนะคะก็จะเป็นการถ่ายละอองเรณูจากเกสรเพศผู้นะคะแล้วก็ปลิวไปตกบนยอดของเกสรเพศเมียนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดในดอกเดียวกันหรือคนละดอกก็ได้นะคะ หรือพืชคนละชนิดก็ได้นะคะในรูปเนาะถ้าอันสีเขียวๆเนี่ยนะคะเป็นอับละอองเป็น เกสรเพศเมียนะคะแล้วตัวสีน้ำตาลเนี่ยเป็น อับละอองเรณูนะคะเป็นละอองเรณูอันนี้มันก็จะปลิวนะคะไปตกอยู่ในหลอดในดอกเดียวกันนะคะถ้าเกสรเพศเมียอยู่ต่ำกว่า เนาะแต่ถ้าอันนี้นะคะอีกรูปหนึ่งนะคะก็เป็นการ ถ่ายละอองเรณูนะคะที่เกิดข้ามดอกนะคะ ส่วนการผสมเกสรนะคะหรือการปฏิสนธินะคะมันคือการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยเข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะซึ่งจะเกิดหลังจากการถ่ายละอองเรณูนะคะโดยละอองเรณูเนี่ยที่มีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็จะงอกท่อเล็กๆนะคะแทงเข้าไปในก้านเกสรเพศเมียจนถึงรังไข่แล้วก็เข้าไปในออวุลนะคะซึ่งภายในนั้นน่ะก็มีเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ไข่นั่นเองค่ะ แล้วเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะก็จะไปเข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียทำให้เกิดเป็นต้นอ่อนนะคะซึ่งเซลล์ใหม่เนี่ยก็จะอยู่ในออวุลนะคะหรือว่าไข่อ่อนค่ะ ในรูปนะคะอ่ารูปนี้ก็จะเป็นรูปที่ เป็นดอกครบส่วนนะคะเพราะมีทั้งเกสรเพศเมียมีทั้งเกสรเพศผู้มีกลีบเลี้ยงแล้วก็มีกลีบดอกนะคะ พอหลังจากการปฏิสนธิแล้วนะคะ ส่วนต่างๆของดอกนะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิสนธิก็จะเหี่ยวแห้งแล้วก็หลุดไปนะคะ ส่วนรังไข่ก็จะไปเจริญไปเป็นผลนะคะออวูหรือว่าไข่อ่อนก็จะเจริญไปเป็นเมล็ดนะคะ อยู่ภายในผลนะคะ โดยถ้ารังไข่ที่มีออวูเดียวนะคะ ก็จะมีเมล็ดในผลในเพียงเมล็ดเดียวนะคะ แต่ถ้ารังไข่มีหลายออวูนะคะ ก็จะมีเมล็ดอยู่ในผลในจำนวนมากนะ อันนี้พี่คิสซี่บอกทริคนิดนึงนะคะกลับมาดูภาพนี้นะคะ ถ้าเกสรเพศเมียนะคะ อยู่สูงกว่าเกสรเพศผู้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการถ่ายละอองยากนะคะ เกสรเพศเมียอยู่สูงกว่าก็จะถ่ายละอองยากนะคะอ่าโอเคนะคะ ในเรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชนะคะจำไว้ให้ดีข้อสอบเนี่ยเขาจะไปออกอยู่ที่ขั้นตอนในการ สืบพันธุ์นะคะ ว่ามันจะมีขั้นตอนแบบไหนนะคะ ซึ่งขั้นตอนมันต้องเริ่มจากการถ่ายละอองเรณูก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปผสมเกสรหรือว่าปฏิสนธินะคะ แล้วโจทย์ก็จะถามว่าการปฏิสนธิคือข้อใด ซึ่งเราก็ต้องตอบให้ได้นะคะ ว่าการปฏิสนธินั้นนะคะ ก็คือนะคะการที่ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยเข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ นอกจากนั้นที่โจทย์เขาจะถามอีกก็คือออวูคืออะไรนะคะเออเมล็ดเจริญเติบโตมาจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะรังไข่เจริญเติบโตไปเป็นอะไร อันนี้คำถามที่จะถามบ่อยๆนะคะ โอเคอ่ะพี่คิดซี่ก็ให้เวลาน้องๆนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหานะ ถ้าสงสัยอะไรตรงไหนก็ทักมาถามพี่คิดซี่ได้เลยจ้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ